อ้าวนั่งสิหนุ่ม
เอา โอเค
วันนี้ข้าได้ยินว่าเองไปมีเรื่องกับผู้ดาวดิเป็นยังไงบ้างล่ะชนะหรือเปล่า
ผมก็ไม่อยากจะคุยเลยนะครับลุงแต่ขอคุยหน่อยแล้วกัน ผมแค่วิ่งเข้าไป แล้วง้างหมัดเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็จบลง อ้าว เฮ้ย เสื้อแดงเหมือนกันเลยครับเอาละผมว่าผมต้องเข้าไปทักทายเขาสักหน่อยซะแล้ว น่าจะเป็นสหายของเราได้แน่นอนเสื้อแดงแรง3 เท่า
Oi,
เฮ้
sorry,
ขอโทษนะบักคำน้อยมึงจะไปไหนอ่ะ
don't think I know you.
อ้าวได้ขี้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ เจ็บปากก็แดกข้าวปะครับ เอ๊ะแล้วมันมีกี่ตัวนะ ไม่น่าจะเกิน10นะ ฉันเห็นแค่3นะ3ก็จะยืนอยู่ <laughs> เอาล่ะกูซ้อมก่อนบล็อก ฟาดโอเค แค่นี้แหละไม่ได้โดน เมื่อกี้น่าจะไม่ถึง10นะ จากที่คิดแล้ว ศัตรูน่าจะมาจากทางนี้แหละหูฟังให้พระเอก มึงอยู่แค่ไหน1 2 3 4พ่อ
Run.
ใช่มันไม่ถึง10หรอกแต่มาเกินเลยแหละ เกินไปเยอะด้วย แกยังอ่อนหัดนะฉันน่ะสักเสือเพ่นมาน่ะวิ่งไปตะ <laughs> ทำจริง โอ้ยไม่เจ็บไม่ปวดไม่เจ็บ น้ำหมูท่องไว้ไม่เจ็บ ไม่ถึง10นี่แหละครับความเก่งของผมลุง มึงใส่หัวทำไมลุง ไม่เชื่อก็ล่ะ ก็ไปแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง เอาละมันได้เวลาแล้ว นั่งก่อนปุ๊บ ฉันต้องแก้แค้นเจ้าหมอนั่นให้ได้มันบังอาจมากไปเรียกฉันว่าประคำหน่อย ฉันจะจัดการมันกระทืบมันให้เละ ครั้งหน้าเลยแหละกูจะกระทืบมึง เมื่อผ่านประตูนี้ไปมันจะย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว
อ้าวไอ้หนูมันเข้าถูกประตูหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกครับลุงแต่มันต้องรายวันก่อน ช่วงนี้เกมเยอะเก็บรายวันก่อนค่อยเล่นต่อ โอเคครับถ้าเกิดใครอยากจะดูต่อก็คอมเมนต์ไว้นะครับจะได้ทำต่อถ้าเกิด ไม่มีคอมเมนต์ก็จะไม่ได้ทำต่อจะได้ไปทำอย่างอื่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ